ปกดีค่ะชื่ออะไรคะมาสไนคยครับถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะเชี่ยพังวะทำอาชีพอะไรอ่ะผมเป็นกราฟิกครับทำงานนิบสีชั่วโมงครับวงก,การฟรีแลนซ์มันโหดอะครับลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเลทโทรทีวะที่วัดมีไวไฟป่ะวะมึงจะไปทำยีย้อะไรกูต้องส่งงานจากที่นี่วะเซิร์ฟเวอร์ วัดแก้วกิง่งกุฏิหนึ่งไวไฟอันนี้คุณโคจะไม่นอนเลยอะหมอรู้ได้ไงครับมองตาก็รู้แล้วคุณเขินทำไมเนี่ยมึงหยุดเงือออกเดี๋ยวนี้เลยนะกู <c oughs> ขอร้องร้อนเหรอคะืมโอเคค่ะเป็นอะไรมาคะมันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอก็เป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้ครบไอหายาสลบช้าง สอง,งดอาหารทะเลทั้งหมดไอ้เฮียกุ้งสออกกำลังกาย30นาทีพี่พี่ให้หนูสอนป่ะสนอนก่อนสามทุ่มหมอนอนสามทุ่มเหรอครับผมบางทีผมคิดว่าคุณก็ณกวรตีหมอเนี่ยเจอกันเดือนหน้าหวัว่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับอย่าเปลี่ยนเลยอยากเจอ ินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยอกหักเหรอพี่นี่พี่ทําไม่เสร็จหรอไม่ติดหญิงมะเนี่ยช่วงเนี้ยรักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัวเจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะเรียบร้อยค่ะหรู้ว่ากูชอบเขาว่ะ This แล้วมีแฟนปะถ้าไม่มีนี่ทางการแพทยแนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ This is the